ตำนานน้ำท่วมโลกกับเรือโนอาห์ จากหลักฐานทางโบราณคดี น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้ได้มีการจดบันทึกในตำนานเรือโนอาห์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมโลก ถูกจดบันทึกไว้ในเจเนซิส หรือพระธรรมปฐมกาลของศาสนาคริสต์ในคัมภีร์ไบเบิล ต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาเคยมีการบันทึกการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ซึ่งผืนดินที่เคยกลายเป็นผืนน้ำ เพราะเกิดจากการที่พระเจ้าผู้สร้างโลก จู่ๆก็ทรงเกิดความเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะรู้สึกว่ามนุษย์ที่พระองค์สร้างขึ้นมานั้น นับวันยิ่งมีนิสัยชั่วร้ายและเลวทราม ทรงเห็นความชั่วร้ายของมนุษย์มากจนล้นโลกไปหมด พระเจ้าจึงมีความประสงค์ที่จะชำระล้างโลกและเหล่ามวลมนุษย์ให้สิ้นซาก โดยตามตำนานเล่าว่า มีชายคนหนึ่งชื่อว่าโนอาห์ บุคคลนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี และยังเป็นคนที่ดีมาก พระเจ้าจึงไว้วางใจให้โนอาห์และครอบครัวของโนอาห์สร้างเรือยักษ์ขึ้นมา โดยเรือยักษ์ที่กล่าวถึงนั้น สร้างจากวัสดุที่เรียกว่าไม้โกเฟอร์ ทากันรอยรั่วของเรือทั้งภายในและภายนอกด้วยยางมะตอย มีประตูทางเข้าออกทางด้านข้าง เรือนั้นมีความกว้างอยู่ที่ 22.86 เมตร ความยาว 137.16 เมตร ความสูง 13.716 เมตร หรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆก็คือ เท่ากับตึกประมาณ 4 ชั้น ซึ่งถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียว จากนั้นเมื่อโนอาห์สร้างเรือเสร็จ จึงได้รับสารจากพระเจ้า ให้นำครอบครัวและสิงสาราสัตว์ชนิดละ1คู่ ขึ้นไปบนเรือเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ก่อนที่โลกจะล่มสลาย จากนั้นพระเจ้าได้ดลบันดาลให้เกิดฝนตก 40 วัน 40 คืนติดต่อกัน จึงทำให้เกิดน้ำท่วมโลก ซึ่งกินเวลายาวนานถึง 150 วัน จึงทำให้มนุษย์ สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่าบนโลก พากันล้มตายเป็นจำนวนมากจนหมดไม่เหลือแม้แต่ชีวิตเดียว และเมื่อพระเจ้าเห็นว่าโลกนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือแล้ว จึงได้ดลบันดาลให้น้ำลดลง โดยใช้ระยะเวลา 150 วันเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเมื่อน้ำลดลงจนเห็นแผ่นดินแล้ว เรือโนอาห์จึงได้จอดเทียบที่เทือกเขาอารารัตประเทศตุรกี หลังจากนั้นเมื่อน้ำแห้งเป็นปกติแล้ว โนอาห์และครอบครัวพร้อมกับสิงสาราสัตว์ได้กลับมาใช้ชีวิตบนแผ่นดินเช่นเดิม โดยโนอาห์ได้ติดต่อกับพระเจ้า โดยได้ขอร้องให้พระเจ้าว่าอย่าทำแบบนี้กับโลกอีก พระเจ้าจึงตอบตกลง แล้วยังให้สัญญากับโนอาห์ว่าจะไม่ทำให้น้ำท่วมโลกอีก โดยใช้สัญลักษณ์สายรุ้งเป็นเครื่องหมายของสัญญาครั้งนี้ ถ้าตราบใดที่โลกของเรา ยังเห็นสายรุ้งอยู่บนท้องฟ้าอยู่ นั่นหมายความว่าพระเจ้าจะไม่ดลบันดาลให้น้ำท่วมโลกอีก ในปัจจุบันยังมีการค้นคว้าเรื่องราวของซากเรือโนอาห์และน้ำท่วมโลกว่ามีการเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่ก็เป็นไปได้ยากมาก เพราะเทือกเขาอารารัตถือเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ จึงได้มีการอนุญาตให้เข้าไปค้นคว้าได้น้อยมาก สำนักข่าวจากต่างประเทศรายงานว่า มีกลุ่มนักโบราณคดีได้ค้นคว้าซากเรือโนอาห์บนเขาอารารัตทางภาคตะวันออกของตุรกี เมื่อได้นำซากเรือโนอาห์ผ่านกระบวนการน้ำยาคาร์บอนตรวจสอบสิ่งโบราณ แล้วพบว่าวัตถุดังกล่าวมีอายุยาวนานกว่า 5,000 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เกิดเรือโนอาห์ และเป็นไปได้ว่าซากเรือดังกล่าวจะเป็นเรือโนอาห์ถึง 99.99% เลยทีเดียว และนี่ก็เป็นตำนานเรือโนอาห์ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ